ยังมีเรื่องให้คนพูดถึงอยู่เรื่อยๆ สำหรับกรณีดราม่าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่โดนลากไส้วีรกรรมต่างๆ ออกมาอย่างไม่ยั้งมือ หลังมีประเด็นเบี้ยวค่าตัว เก้า เกริกพล ที่ให้ค่าตัวในการไปออกรายการต่างๆ แค่ ห้าร้อย บาท ไหนจะเรื่องการเอาเปรียบศิลปินในค่าย จนหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ยังไม่พ้นเป็นที่ครหา หลังมีคนขุดคลิปคอนเสิร์ตของค่าย โดยเป็นช่วงที่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขึ้นร้องเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ขณะที่กำลังร้องเพลงอยู่นั้น มีแฟนๆส่งเงินให้เป็นรางวัล และลิลลี่ก็ได้ก้มลงไปรับมาไว้กับตัว ซึ่งดูแล้วก็คงมีคนยื่นให้หลายคน รวมๆแล้วก็น่าจะเป็นเงินจำนวนหลายบาท แต่จากนั้นไม่นานเจนนี่ได้สะกิดทำท่าทางแบมือ เพื่อขอเงินส่วนนั้นจากลิลลี่มาเก็บไว้กับตนเองกลางเวทีซะดื้อๆ แถมตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนร้องเพลงนี้เลย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตมองว่าคงไม่ใช่แค่เด็กในค่ายที่ถูกเอาเปรียบ แต่ตัวน้องสาวแท้ๆก็อาจไม่ได้รับค่าตัวอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยเช่นกัน เพราะตัวพี่สาวนั้นฉกเอาไปซะหมด อย่างไรก็ตามก็มีคนอีกด้านมองว่าเหมือนลิลลี่ก็ตั้งใจให้เองอยู่แล้ว และเจนนี่ก็ทำท่าขอแบบตลกๆเพื่อให้แฟนๆได้เฮฮาไปตามบรรยากาศเท่านั้น คงมีการตกลงไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมากกว่า
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
โอ้โห น่ารักมาก
จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยอมให้เธอเป็นคนใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เจ้าและเลี้ยวลับได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอเป็นทั้งกายก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ